วันนี้ผมมี สี่ ขั้นตอนให้ยึดถือเพื่อเอาไว้ใช้รับมือในวันร้ายๆ ซึ่งผมก็เคยใช้ สี่ ขั้นตอนนี้มากับชีวิตของตัวเองนะครับ ในวันที่เราเนี่ยเจอเรื่องแย่ๆ เจอปัญหาหนักในชีวิตเนี่ย ถ้าเราได้วิธีคิดแบบนี้นะครับ มันจะเป็นวิธีที่สร้างใจ มันจะสร้างใจของเราไม่ให้ตกลงไปมากกว่านี้ ข้อหนึ่งเลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทุกปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย แม้ว่ายังมองไม่เห็นทางแก้ก็ตาม แต่จงเชื่อมั่นให้สุดหัวใจ ว่าถึงอย่างไรเนี่ยเราก็จะต้องผ่านไปได้ เหมือนกับละครที่ว่าทุกตอนจบเนี่ย พระเอกก็ต้องชนะ ขอให้คิดให้ได้แบบนี้นะครับ และขั้นตอนที่สอง ปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรกของโลก นั่นก็คือหมายความว่าต้องมีคนเนี่ยที่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาแล้วเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันมีคนเคยเจอมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันก็ต้องมีทางออก ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเจอทางออกเช่นกัน และขั้นตอนที่สาม ถ้าปัญหาที่เจอเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันหนักที่สุดแล้วในชีวิตนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่หนักที่สุดที่คุณเคยเจอมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเคยหนักกว่านี้อีกแล้วเนี่ย แต่ว่าปัญหาที่หนักๆอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กับตัวเราเนี่ยถึงกับตายเนี่ย ก็จงรู้ไว้เถอะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหานี้แหละมันกำลังจะทำให้เราเนี่ยโตขึ้น ถ้ามันไม่ทำให้เราถึงกับตายเนี่ย จงรู้ไว้มันจะทำให้เราเนี่ยโตขึ้น และขั้นตอนที่สี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะแย่แค่ไหนก็ตามในวันนี้ ขอให้คุณนะครับท่องให้ขึ้นใจ ใส่ความเชื่อไว้ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต มันจะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ขอให้เชื่ออย่างนั้นนะครับ ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต จะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ